ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า พ่อแม่เหนื่อยยากลำบากหนักหนา กว่าจะได้มา เป็นเกี๊ยวปลาเป็นตัว ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณพ่อ ขอบคุณทุกคน หนูหิวแล้วหนูจะกินหรือยัง ขอบคุณค่ะอ้าว เฮ้ย เลย อ่ะกินเลยค่ะ เกี๊ยวปลากระพงร้านพงหลีนะคะ กินข้าวก่อนค่ะ ลูกเป็นคนเจต้องกินข้าวก่อน2 เม็ด อ๋อมื้อเช้ากินแครอทมื้อเย็นกินข้าว ตรงไหน เอาตรงไหนดีนะ กินข้าว กินข้าวค่ะ ไม่เข้าปากเหรอคะ
สูตรไหนเนี่ยคุณพ่อ
รีบทำ
สูตรรีบว่ามีคนหิว ปรบมือค่ะดีใจมาก
ปกติต้องเอาไปนึ่งอันนี้เลยต้มแล้วเลยเละเป็นโจ๊ก
ยังไม่ได้เข้าปากเลยเคี้ยวเลย
ฟินเวอร์ เขาเรียกอร่อยทิพย์
ไม่ดีใจได้จานใหม่
อร่อยทิพย์อร่อยทิพย์ไม่ต้องกินมองได้โอ้ มองอย่างเดียวพออิ่มละอร่อยความอร่อยเข้าปากนะ
เดี๋ยวไม่ทัก
ยังไม่ถึงปากเลยเคี้ยวก่อนนะ
ต้องทำสูตรใหม่แล้ว
มัน ต้องนึ่งมันไม่เหนียวเหนียวนี่มันต้มเลยเลยอ้าวกินข้าวกับลูกสิ
มาพอด้วยนะ
กินในถ้วย
เอาแบ่งไปสิทางนั้น
น่เข้าไปแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว มันเปื่อยมากเกี๊ยว
ดีแล้ว
นี่ก็เปื่อยลุยลุยเนี่ย